สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาก็มาทักทายตอนเย็นอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาทักทายทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็คืออยากมาพบปะมาทักทายนะคะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนด้วยนะคะ ตอนกลางวันเพราะว่าร้อนมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาทักทาย อยากจะมาพบปะและมาพูดคุยนะคะ ก็คือมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาทุ่งนานะคะ เอาบรรยากาศทุ่งนาบ้านทุ่งตอนเย็นๆนะคะ 6 โมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าก็ยัง ร้อนอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังร้อนอยู่นะคะ ตรงบริเวณทุ่งนาของนิชานะคะ ยังร้อนอยู่เลยทีเดียวนะคะ ก็อากาศก็เย็นนิดเดียวค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ ลมมันตึงมากใบไม้ตึงมาก ถ้าเป็นทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเอิ่นว่าลมมันตึงค่ะ มันตึงแห้งๆบรรยากาศมันตึง คือไม่มีลมบ่มีลมเลยอะค่ะ ฉะนั้นก็คือว่านี่ค่ะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากบรรยากาศทองทงไฮทงหน้านะคะมื้อนี้นะคะ โอ้นี่ค่ะ น้องอัว ตอนนี้ เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะน้องอัวค่ะ น้องอัวบานิชานะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้องอัวนะคะ ก็เหลืออยู่3โต้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เหลืออยู่3โต้นะคะอันนี้ก็เป็นลูกอัวนะคะ ตอนนี้นะคะก็ จะได้เอาอัวเขาคอกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มค่ำเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่วันนิชากะยังบ่ทันได้พาเอาเขานะคะ ก็เริ่มจะปล่อยแล้วก็ให้เขาเดินทางไปนำทางของเขาที่เขาเคยเดินนะคะก็อยากมาทักทาย พี่น้องเฮานะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาวเฟซทุกคนนะคะ ผู้ใดมีปัญหาอุปสรรคอิหยังกะ ค่อยๆแก้กันไปนะคะ